ประธานหอการค้าภาคเหนือนะคะก็ออกมาประเมินภาพรวมธุรกิจท่องเที่ยวในภาคเหนือค่ะว่าได้รับอานิสงส์มาจากสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นค่ะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตได้ตามเป้าติดตามเรื่องนี้พร้อมกับเรื่องอื่นๆในช่วงของข่าวทั่วไทยค่ะ
นายวิโรจน์ จิรัติการโชติประธานหอการค้าภาคเหนือระบุถึงภาพรวมช่วงเทศกาลปีใหม่ของภาคเหนือว่าเกือบทุกจังหวัดได้รับอานิสงส์จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นปัจจัยทำให้การท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่คึกคักมีการจับจ่ายมากทำให้คาดได้ว่าในปีนี้เศรษฐกิจของภาคเหนือจะสามารถเติบโตได้ 5% ตามคาดหมายแต่จะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยที่จะมีการเลือกตั้งและความสงบเรียบร้อยในปีนี้ด้วย ด้านนายสุทินพรมงคลชัยประธานหอการค้าจังหวัดมหาสารคามบอกว่าการฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมามีประชาชนจำนวนมากที่ไปทำงานต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางออกไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงการซื้อของฝากและของที่ระลึกไปฝากญาติทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากคาดว่ามีเงินสะพัดเฉพาะในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาทซึ่งกว่า70%ลงสู่หมู่บ้านและชุมชน จังหวัดอุทัยธานีอากาศยังหนาวเย็นต่อเนื่องอุณหภูมิลดลงอีก 2-3 องศาเซลเซียสชาวบ้านต้องพากันหาเสื้อกันหนาวมาสวมใส่และก่อไฟผิงขณะที่ทางจังหวัดเตรียมประกาศพื้นที่ 3 อำเภอที่มีพื้นที่ติดกับป่าห้วยขาแข้งเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติหนาวเพื่อเร่งให้การช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป น้ำที่ท่วมขังจากฝนตกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในจังหวัดพัทลุงส่งผลทำให้เกิดการระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยกับวัวอย่างรุนแรงระบาดในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอปากพยูนอำเภอป่าบอนและอำเภอตะโบดมีวัวป่วยเป็นโรคปากเท้าเปื่อยแล้วกว่า300ตัวตายไปแล้วกว่า10ตัวสถานการณ์ของโรคที่หนักและน่าเป็นห่วงอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งผีปั้นรูปตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนเนื่องจากวัวที่มีอาการป่วยเป็นวัวฝูงที่ปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งทำให้ยากต่อการเข้าควบคุมล่าสุดปศุสัตว์จังหวัดให้เจ้าที่ปศุสัตว์อำเภอเข้าตรวจสอบแล้ว ชุดร้อยรอ5011 ชก 11 อำเภอเมืองยะลาพร้อมตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองยะลาและทหารพราน 47 จับกุมนายนนทวัฒน์สโตชาวอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสและนางสาวนาปีซะมะแซชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาพร้อมของกลางยาเสพติดประเภทยาแก้ไอต้องห้าม 1,456 ขวดและใบกระท่อม 3 กระสอบตรวจจับได้ขณะตั้งด่านลอยบริเวณถนนสายท่าสาบยุโปบ้านลำดาอำเภอเมืองยะลาผู้ต้องหาให้การรับสารภาพรับยาแก้ไอและใบกระท่อมมาจากนายทุนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อนำไปส่งให้กับพ่อค้าในอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสรับค่าจ้างขนครั้งละ 15,000 บาท